วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรี ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำนายดวงความรัก 3 เดือนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนา 2566 นะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ หมอจะมา ทำนายดวงความรักของท่านว่าใน 3 เดือน เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันนะครับ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะครับคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหานะครับ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักของท่านที่เกิดราศีกรกฎ ประจำ 3 เดือนนะครับคือเดือนเมษาพฤษภามิถุนา 2566 นะครับ ถ้าดวงความรักดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ ขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักของ ท่านที่โสดนะครับสำหรับท่านที่โสดนี้ ขอให้ไพ่ทำนายดวงความรักของท่านให้นะครับถ้าไพ่ดีถ้าดวงความรักของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนของ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะครับที่เป็น โสดนะครับเราจะดูเป็น2คลิปนะครับคลิปแรกนี้จะดูคนที่เป็นโสดก่อนนะครับเดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนของท่านนะครับในการจับไพ่มา10ใบนะครับใบที่1นะครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9ใบที่10นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงคนโสดก่อนนะครับ ว่าคนโสดในเดือนในเดือนเมษาพฤษภามิถุนา2566นี้ท่านที่เกิดราศีกรกฎที่เป็นโสดเนี่ยดวงความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ใบแรกนะครับ ท่านได้ Judgment นะครับ ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ ความรักที่สื่อถึงว่า เป็นคู่เวรคู่กรรมนะครับคู่ที่ตามกันมาในอดีตชาตินะครับ ท่านสังเกตนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎที่ยังโสดสำหรับบางท่านนะครับท่านเจอ คนที่ท่าน ถูกชะตาอย่างไม่รู้สาเหตุนะครับเจอปั๊บรักปุ๊บอะไรประมาณนั้นนะครับแสดงว่าท่านเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาในอดีตชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะ ถึงขั้น ได้เสียกันใน คืนแรกที่เจอเลยนะครับแต่ว่า เป็นการได้เสียที่ไม่ใช่วันไนท์สแตนนะครับก็คือว่าการได้เสียที่จะมีความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวนะครับ ความรักที่ตามกันมานะครับความหมายของไพ่ใบนี้นะครับ สำหรับ ใบที่2นะครับท่านได้ Eight of Pentacles นะครับ ไพ่เหรียญ1เหรียญนะครับไพ่เหรียญ1เหรียญนี่เป็นไพ่เหรียญที่ดีมากๆนะครับเป็นไพ่ของคนที่มีโชคมีลาภทางการเงินนะครับ ความรักของท่านเนี่ย ที่เกิดราศีกรกฎที่ยังโสดเนี่ย เป็นความรักที่มีคุณค่านะครับเพราะว่าเป็นความรักที่ดีนะครับท่านได้1เหรียญเลยนะครับร่ำรวยนะครับมีโชคมีลาภเงินก้อนใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใบที่3อีกนะครับท่านได้10เหรียญเลยนะครับ10เหรียญนี่เป็นเหรียญสูงมากนะครับ10เหรียญ คิงเหรียญนี่คือถือว่าการเงินที่ สูงมากเป็นไพ่ของครอบครัวที่อบอุ่นนะครับมีตั้งแต่รุ่นเด็กนะครับถ้าดูในรูปเนี่ยจะมีรุ่นเด็กนะครับรุ่นพ่อแม่แล้วก็รุ่นปู่นะครับรุ่น บรรพบุรุษนะครับรุ่น ผู้สูงวัยนะครับแล้วก็มี สุนัข2ตัวนะครับที่เป็นสีขาวอยู่ในรูปนะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นความสุขความสำเร็จนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับเป็นไพ่ที่มีคุณค่า ทางด้าน การเงินสูงมากนะครับ ไพ่นี้ขายที่ดินขายบ้านขายได้ราคาได้เงินก้อนใหญ่นะครับเป็นไพ่ที่ว่า ความรักนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองฐานะร่ำรวยนะครับเป็นไพ่ ที่ดีอีกใบหนึ่งนะครับ1เหรียญ10เหรียญแล้วนะครับเงินเยอะมากนะครับ ไพ่ตำแหน่งคู่ครองนะครับ เป็นไพ่5ถ้วยนะครับไพ่5ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของสื่อว่าเป็นความรักที่ตัดไม่ขาดหรือว่าเป็นความผิดหวังในความรักนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคู่ของท่านอาจจะ มีความผิดหวังในความรักนะครับหรือว่าล้มเหลวในความรักมาก่อนนะครับแล้วก็ยังตัด อดีตไม่ได้นะครับ ไพ่5ถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ตัดอดีตไม่ได้นะครับก็คือเคยล้มเหลวเคยผิดหวังความรักแล้วก็ ยังหมกมุ่นอยู่กับความรักนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรักที่ดีก็รออยู่นะครับมี5ถ้วยเนี่ย3ถ้วยล้มแต่2ถ้วยยังตั้งอย่างดีนะครับ ไพ่ใบที่5นะครับเป็นไพ่6ดาบนะครับไพ่6ดาบเนี่ยเป็นไพ่แห่งกาลเวลานะครับที่ คอยเยียวยาปัญหาทุกอย่างได้นะครับก็คือว่า เวลาที่ผ่านไปเนี่ยครับจะช่วยเยียวยาปัญหานะครับอาจจะเป็นการเดินทางไปพักผ่อนชายทะเลริมน้ำริมทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์นะครับ จากไพ่5ถ้วยมาเป็นไพ่6ดาบเนี่ยแสดงว่า ปัญหาของคู่ครองคนรัก ของท่านที่เกิดราศีกรกฎที่ยังโสดเนี่ยที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านเนี่ย ในช่วง 3 เดือนนะครับ อาจจะเป็นคนที่ยังเพิ่งอกหักนะครับ เพิ่งผิดหวังความรักมาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยัง ไม่สามารถลืมความรักในอดีตได้ แต่เวลาไพ่ใบที่ 5 มันบ่งบอกว่า เวลามันจะเยียวยาปัญหาความรักให้กับ ท่านได้นะครับ ให้กับคู่ของท่านได้นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เดี๋ยวปัญหามันก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงนะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่ 6 ก็เป็นไพ่9เหรียญอีกนะครับโอ้ ท่านที่เกิดราศีกรกฎนี้ มีแฟน มีคู่มีคนที่เข้ามาชอบ แล้วก็มีเงินทองเยอะแยะมากมายเลยนะครับคบกันและเจริญร่ำรวยนะครับ ไพ่9เหรียญนี่เป็นไพ่ของเศรษฐินีนะครับ เป็นเจ้าแห่งอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีทรัพย์สินที่ดินอาคารบ้านช่องให้เช่านะครับ มีเรือกสวนไร่นาเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นคนที่มีหัวการค้านะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ ไปสังคมอะไรมากมายนะครับ ท่านจะรักความเป็นอิสระนะครับ ชอบอยู่คนเดียวอยู่ อาจจะหมายถึงว่า เป็น แม่ไม้ก็ได้นะครับ เป็นเศรษฐินี เป็นคนที่อยู่ด้วยตัวตัวเองก็ได้นะครับ มีเงินมีทอง มีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย ไม่ง้อใครนะครับ ไพ่ใบที่7นะครับ ไพ่ใบที่7เนี่ยเป็นไพ่ The Fool นะครับ ไพ่ The Fool นี่คือ ตำแหน่งปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางแก้ไขหรือจุดอ่อนของท่านก็คือว่า ไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ที่สื่อถึง การที่ยังเริ่มต้นใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มนะครับ เป็นการ เริ่มต้นเป็นไพ่ที่สื่อถึงคนที่รักอิสระนะครับ เป็นไพ่ที่ไม่ชอบผูกมัดนะครับ เป็นไพ่ของคนที่ชอบผจญภัยชอบท้าทายนะครับ ชอบเสี่ยงอะไรที่เสี่ยงชอบนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็คือว่าเบื่อง่ายหน่ายเร็วอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีแฟนในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบ The Fool สังเกตนะครับ ไปที่ไหนโอ้เพื่อนชอบมากเลยนะครับเฮฮาปาร์ตี้นะครับ เป็นคน entertain นะครับ เป็นคนรักสนุกนะครับ แสดงว่า อาจจะเป็นคู่ของท่านที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือว่า ถ้าท่านที่มีคู่ที่เป็น The Fool เนี่ยก็จะไปบังคับไป จำกัดอิสระเขาไม่ได้นะครับ ก็คือว่าต้องปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นคน ถ้าเกิดอยากแต่งงานอยากอะไรก็ต้องเป็นคนให้ปล่อยให้เขาเป็นคนเริ่มพูดขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะไปบังคับคนที่เป็น The Fool ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนที่เป็น The Fool นี้กลัวโดนจำกัดอิสระมากที่สุดนะครับ ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะครับ มีความสนุกนะครับรักความสนุก เฮฮาปาร์ตี้นะครับ ไพ่ใบที่8นะครับเป็นไพ่7ดาบนะครับ7ไม้เท้านะครับไพ่7ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ต่อสู้แข่งขัน แล้วก็เป็นการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้จนจะได้รับชัยชนะนะครับเป็นไพ่ ที่ดีเป็นไพ่ที่ว่า เราสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรถ้าท่านมุ่งมั่นทุ่มเทท่านจะเอาชนะได้นะครับฝ่าฟันปัญหาไปได้ นะครับ คือไพ่ใบที่9นะครับเป็นไพ่ของความเป็นไพ่9ไม้เท้านะครับเป็นไพ่ของความลำบากการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้วความรู้สึก กลัวรู้สึกไม่มั่นใจนะครับอาจจะมีท่านที่เกิดราศีกรกฎที่ยังโสดหลายๆท่านเนี่ย เจอปัญหาอุปสรรคในเรื่องความรักมาอย่าง หนักนะครับแล้วก็เริ่มที่จะกลัวเริ่มที่จะหวาดระแวงนะครับในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่นี้บอกว่าในใจของท่านที่เกิดราศีกรกฎหลายๆท่านเนี่ย ต้องต่อสู้ความรักมาอย่างหนัก ผ่านความเจ็บปวดล้มเหลวมาไม่น้อยนะครับ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะครับเป็นความรักที่ทรหดนะครับเป็นความรักที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ธรรมดานะครับ แล้วไพ่ใบที่10นะครับไพ่ใบที่10บอกว่า6ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของความสำเร็จนะครับความสำเร็จถ้าท่านผ่านด่านใบที่8ที่9มาได้เนี่ยไพ่บอกว่าท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ ท่านจะได้รับการแง่แงนได้รับการชื่นชมนะครับได้รับการมีขบวนนะครับขบวนนี้อาจจะเป็นขบวนแต่งงานหรือเปล่าครับขบวนการ อาจจะพัฒนาไปถึงการเดินทางไปสู่ขอนะครับอันนี้หมอความรู้สึกของหมอนะครับว่าบางท่านอาจจะได้มีการ มั่นหมายการสู่ขอไปถึงนั้นนะครับอาจจะมีโอกาสนะครับเพราะว่าเป็นไพ่ของขบวนแห่นะครับไพ่หมายเลข6นี้เป็นไพ่ของความสำเร็จนะครับคือ ท่านที่มีความรักก็อาจจะพัฒนาไปจนถึงอาจจะได้มีการมั่นหมายมีการสู่ขอใน3เดือนนี้ได้นะครับ เป็นไพ่ที่ดีนะครับ ท่านที่ยังโสดนะครับท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยคือท่านที่เกิดระหว่าง15กรกฎาคมถึง16สิงหาเนี่ยไพ่ออกมาในเซนส์ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ สำหรับดวงความรัก3เดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนา66นี้นะครับท่านที่ยังโสดนี่มีโอกาสได้เจอ รักนะครับเจอความรักที่เป็นคู่เวรคู่กรรมกันมานะครับ อาจจะเป็น แล้วก็เป็นความรักที่มีความพร้อมนะครับมีเงินมีทอง มี ไพ่แบบไพ่ที่มี มาเสริมอีกนะครับคือมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับ เรียกว่า ความรักนำโชคลาภมาให้นะครับ หลายๆท่านนะครับที่เกิดราศีกรกฎนะครับ มีคบกันแล้วจะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของฐานะเงินทองนะครับ แต่ว่า สำหรับบางท่านเนี่ยคู่ของท่านที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เพิ่งผิดหวังความรักมานะครับและยังมีความทรงจำที่เจ็บปวดในเรื่องความรักอยู่นะครับ ซึ่งก็สัมพันธ์กับไพ่ เก้าไม้เท้านะครับหรืออาจจะเป็นตัวท่านก็ได้นะครับเพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้ามันขึ้นตำแหน่งที่9ซึ่งเป็นตำแหน่งตัวตนของท่านที่เกิดราศีกรกฎ ตัวท่านเองก็อาจจะเคย เพิ่ง ผ่านร้อนผ่านหนาวในเรื่องของความรักมานะครับเก้าไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของ การบุกบ่าฝ่าฟันมาไม่น้อยนะครับบุกบั่นฝ่าฟันมาไม่น้อยนะครับถึงเก้าไม้เท้าเนี่ยแล้วก็มีผ้าพันหัวพันศีรษะอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าท่านเองก็เจ็บมาไม่น้อยนะครับที่ผ่านมาในอดีตนะครับจนเกิดความหวาดระแวงความกลัวเหมือนกันนะครับกับความรักแต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าท่าน ต่อสู้นะครับ ท่านต่อสู้ท่าน พยายามนะครับแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะครับท่านได้มีการเฉลิมฉลองในเรื่องของความรักนะครับสำหรับท่านที่ยังโสดนะครับก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับหลายๆท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะครับที่ท่านจะได้พัฒนาไปในเรื่องของความรักนะครับอาจจะไปถึงการมั่นหมายการสู่ขอนะครับเพราะว่าหมายเลข6นี้มันเหมือนกับเป็นขบวนแห่นะครับ แต่ว่า ไพ่ก็ออกมาในเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือแนวทางแก้ไขว่าท่านที่มีความรักที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยท่านต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับคือจะไปบังคับฝืนใจไม่ได้นะครับเพราะว่าไพ่เดอะฟูลนี่เป็นไพ่ของคนที่รักอิสระนะครับไม่ชอบการผูกมัดนะครับท่านต้องให้เวลา ให้คู่ของท่านเนี่ย ค่อยๆ เปิดเผยความรู้สึกออกมาเองนะครับอย่าไปบังคับฝืนใจนะครับค่อยๆค่อยๆแสดงถึง ความรักที่มีนะครับแล้วก็ค่อยๆประคับประคองนะครับ แล้วท่านใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไพ่ เจ็ดดาบเนี่ยเป็นไพ่ของการใช้เวลานะครับใช้เวลาอาจจะไม่ได้รวดเร็วมากนักนะครับแต่ว่ารับรองว่าสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะไพ่ หกดาบนี่เป็นกลุ่มไพ่ที่ดีในไพ่ดาบนะครับซึ่งหายากมากนะครับในไพ่ดาบปกติไพ่ดาบเป็นไพ่ปัญหาอุปสรรคนะครับแต่ไพ่หกดาบนี่เป็นไพ่บ่งบอกว่าการเวลาเยียวยาปัญหา ทุกอย่างได้นะครับแล้วก็หรือไม่ก็อาจจะไปพักผ่อนชายทะเล ริมน้ำนะครับ ก็จะมีไปสร้างบรรยากาศดีๆนะครับเพราะว่า The Fool นี่ก็ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับรักสนุกชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะครับ ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นท้าทายนะครับ แล้วก็ เป็นความรักที่ มีความสมบูรณ์พร้อมในเรื่องฐานะการเงินนะครับ ท่านจะได้คู่ที่มีเงินมีทองนะครับไม่ใช่คู่กัดก้อนเกลือกินแน่นอนนะครับเพราะว่าในดวงความรักของท่านที่เกิดราศีกรกฎที่ยังโสดหลายๆท่านเนี่ย ไพ่เหรียญซึ่งเป็นไพ่แสดงถึง เงินทองเนี่ยแสดงถึงเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นมาถึง3ใบนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งมีนะครับใบแต่ละใบนี้ก็เป็นเงินแบบเยอะแยะมากมายนะครับทั้งเงินที่มาจากปันผลมาจากผลตอบแทนจากธุรกิจจากการขายที่ดินมรดกมา มีโอกาสได้ทั้งนั้นเลยนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ได้นะครับเงินปันผลทำมาค้าขึ้นนะครับ ท่านที่เกิดราศีกรกฎมีแฟนแล้วดีนะครับมีแฟนแล้วดีนะครับเสริมฐานะเลยนะครับฐานะ เงินทองไหลมาเทมาคนที่มีแฟนนะครับ ก็สังเกตนะครับหลายๆท่านจะได้เจอคนที่เพิ่งผิดหวังความรักมานะครับเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็อาจจะแบบเจอปั๊บปิ๊งปุ๊บนะครับเป็นภัยคู่เวรคู่กรรมนะครับตามกันมาในอดีตชาตินะครับ ก็สำหรับคนโสดก็ประมาณนี้นะครับยินดีกับท่านด้วยนะครับท่านจะประสบความสำเร็จ หลายๆท่านนะครับอาจจะไม่ตรงทุกท่านเพราะว่าหมอทำนายเป็นภาพรวมของทั้งราศีนะครับเพราะราศีกรกฎก็คนที่เกิดตั้งแต่15 กรกฎาคมถึง16 สิงหาคมนะครับคนที่เกิดประมาณช่วง1เดือนนะครับมันก็จะมีหลายๆท่านที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แต่ว่าลองสังเกตดูนะครับถ้าใครที่ยังโสดแล้วเจอเหมือนที่หมอพูดถึงนะครับก็แสดงว่ามันใกล้เคียงกับดวงของท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับถือว่าได้ไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักมากๆนะครับก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในความรักนะครับ สุดท้ายหมอก็ขอฝากช่องของหมอนะครับหมอเสรี ยิปซีพยากรณ์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ไปในวงกว้างนะครับจะได้เป็นที่รับรู้ของ คนทั้ง คนไทยและคนที่อยู่ในต่างประเทศนะครับจากที่หมอดูสถิติก็ต้องขอบคุณนะครับมีคนติดตามอยู่ทั่วเลยนะครับทั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาคนที่อยู่ในประเทศลาวนะครับคนที่เพื่อนประเทศลาวนี่เยอะเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยถ้าเทียบแล้วนะครับออสเตรเลียอยู่ใน ต่างประเทศนะครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หมอจะพยายามผลิต คลิปดีๆออกมานะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือเพื่อเป็น ไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับในการสำรวจความคิดของเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้หมอก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ